โอเคอันนี้
อันนี้พวกนี้เป็นยูทูบเบอร์ที่ว่าจะเอาไปลงขายขายต่างชาติให้ด้วยอ่ะถ้าขายก็มาซื้อหนูนั่นแหละ เพราะเราเราเป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วไงก็จะขายแล้วก็ติดต่อก็ถ้าถ้าถ้าเขาเป็น FC พวกเราเราก็มาติดต่อคุณอะไรเงี้ย
ค่ะอันนี้มีสองหลังนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ เดี๋ยวให้คุยกับอาจารย์เจนซู
อ๋อ
ให้อาจารย์ดูพี่ดูไม่รู้เรื่อง
ที่ ที่เขาพี่อ้อมเนี่ยเขาดูอยู่สองที่
ค่ะ
ก็คือมีที่โครงการนี้กับที่อีกโครงการหนึ่งที่อยู่ใกล้เมืองหน่อย
แล้วโครงการนั้นไปไกลไหมคะ
ไม่ไกลค่ะเป็นทางที่เข้าเมืองค่ะ
แล้วแล้วคุณลิตาไปกับพี่หรือว่าไง
ไปค่ะ
เดี๋ยวนำพี่ไปนะเพราะพี่ธุระหลายเลยอ่ะต้องเข้าบ้านนู้นยังไม่ได้เข้าที่พักเลยแม่โทรตาม
ได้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  อุ๊ยแต่ขอโทษนะคะลากอีแตะมาขอโทษที
ลากอีแตะเชิญค่ะ
เพราะว่าเพิ่งมาจากปานเหมือนกัน
ฝากที่สิบสี่จุดห้าขายด้วยบอก
ลืมเลย
อ๋อ
เงี้ย เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวถ้าถ้ามีโฉนดก็เดี๋ยวพี่ตาเอาเอาโดรนไปถ่ายแล้วก็ตีกรอบจากโฉนดนั้นได้เลยค่ะเพราะมันปักแล้วจะจะรู้ได้เลยว่าอยู่ตรงไหน
อันนี้เรามาดูของคุณอ้อมที่จะซื้อ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นสระว่ายน้ำหลังนี้ใช่ไหม
ค่ะคุณอ้อมติดต่อคุณไว้ค่ะ
ใช่ค่ะหลังนี้เป็นเป็น
เอาเอาเลยค่ะอาจารย์
ใช่
โปร
เอาถ่ายนี่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปแก้ตรงนี้แก้ได้
เอา
ยังเขาจะรู้คุณอ้อมอ่ะ มันเป็นกากบาทแก้ได้
อ๋อ ก็เวลาซื้อแล้วก็ให้เขาแก้มันต้องถ้าขายคือขายหลังอื่นใช่ไหมหมายถึง
ถ่ายเขาดู เดี๋ยวให้แก้
หลังอื่น
หรือเหลือขายหลังนี้อย่างเดียว
หลังนี้มีหลังถัดไปก็มีค่ะหลังที่สามก็มี
แต่ทุกหลังเป็นกากบาทเหมือนกันหมด
ไม่มันแก้ได้นิดเดียวแค่บอกให้เขารู้คุณอ้อมเขารู้
ไม่ไม่ถามดูก่อนว่ามียังมีที่ยังไม่สร้างมีป่ะ
มาฝั่งนู้นค่ะที่ยังว่างอยู่ที่ซื้อ
อ๋อ
แต่หลังเนี้ยดีสุด
ค่ะค่ะ
เพราะมันอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
หลังแรก
อืม
คุณอ้อมจะรู้
แล้วก็เป็นเป็นโปรด้วย
อ๋อเป็นโปรด้วยหลังนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะเป็นโปรหลังนี้ในราคา 3.9ค่ะ
เอาหลังนี้ครับ โอ้ดูดู โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรซอยอะไรครับแถวนี้
สระน้ำเป็นไฟเบอร์ไฟเบอร์กลาสอันนี้
ไฟเบอร์กลาสครับ
เขาเรียกทางเข้าหม่อนไหมนะคะ
สระอยู่ขวา สระอยู่
หม่อน
เขาเรียกว่า
ขวามือ
ไหมค่ะอยู่หม่อนไหมค่ะ
วันนี้พาชมงาน
มันไหมอืม
ใช่ค่ะ
ไทยนะคะ
ถูกเลยอ่ะถูกเลยแหละ
สระอยู่ขวามือผิด
เรานะคะ
แต่แก้ได้แต่แก้ได้
เสืออ๋ออ๋อเออใช่
เอาแก้อะไรก็บอกกันไป
ไม่แต่แก้ได้โอเคละ
สระอยู่ขวามือขอขวามือจากหันหน้าใช่ไหมคะ
ไม่แต่ไม่เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวจากวางเกี่ยวกับความช่วยแต่ผมแก้ได้
อ๋อ
มาดูให้ลูกศิษย์เขารู้
โอเค
เขารู้เขาบอกเขา
ขอบคุณมากค่ะ
เออใช่เชิญเลยค่ะ
เสือเสือเสือฝั่งขวา
แต่ลายนี่ดีนะลายลายดอกไม้
ค่ะ
อืมมีแค่วายด้วยนะจะมีวายนะจะมีวายมาต้อนรับนะเนี่ยจะจะ
ถ้าถ้าซื้อแล้วเดี๋ยวเถียแถมไว้
เฮ้ยจริงต้องเลี้ยงก่อนนะจะซื้ออยู่นะเนี่ยเขามีออเดอร์มาแล้วเนี่ย
โอ้กว้างนี่
นั่งลองนั่งไหมลองนั่งกว้างกว้างกว้าง
กี่ กี่ห้องนอน
สามล้านเก้าเหรอ
ไปนั่ง
ใช่
ไม่
กัน
ค่ะสามล้าน
แพงหรอก
หนุ่มๆไปนั่งเลยค่ะ
เก้าพร้อมเข้าอยู่
อ๋อ
โอเคอยู่ คนซื้ออยู่ต่างประเทศเขาก็เขาซื้อบ้านที่หมู่บ้านเดียวกับทนายตั้มอะ
อ๋อ
แพงเลย
เออ
น่าจะแพงกว่านี้นะ รู้จักทนายตั้มเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่เขาจะอยากได้ที่นี่อีกเป็นลูกศิษย์ผม
ดูข้างนอกเหมือนเล็กเนาะแต่เข้ามาข้างในนี่กว้างมากเลย
ถ้ามันอยู่ที่อันนี้
แล้วก็ต้องแก้ไขตรงไหน
กว้างค่ะเป็นแบบ layout
อันนี้โอ
นะคะที่จะ
กว้าง
เคใช้ได้มันมันไม่ใช่
เป็น
ข้างหน้า
โลงศพ
ฮวงจุ้ย
ตรงนี้เป็นรูมใหญ่
แต่คนใหญ่เขาจะทำเป็นสี่เหลี่ยมอันเนี้ยมันจะเป็นโลงศพห้ามแต่อันเนี้ยได้นะครับ
ที่จะ นะคะ อันนี้ก็จะ ไปติดตามได้ที่ช่องช่างไฟให้รวย
แต่มันแก้ได้สระว่ายน้ำกับตรงเนี้ย
เบาต้อยกกอกแล้วก็โจ้กกอกค่ะแล้วก็
มันผิด แล้วก็ซ้ายมันซ้ายมันแคบตอนตั้งเสือมังกรแล้วก็สลับ
ช่องของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะ
สรุปแก้ได้อะนะครับ ก็ เอาอืมดี เดี๋ยวแก้ชม
ดี
หนูหนูยึดคำแรกคำเมื่อกี้ไว้ที่บอกว่าเอา
ผมมาเอานะแต่แต่คนจ่ายตังค์ไม่รู้
คำไป
โอ้นี่
นะ ผมไม่ได้เป็น
ถ่ายเลยนะ
เป็นห้องนอน
คนซื้อ
คะถ่ายเลย เพราะว่าพี่ไม่
อันนี้คือห้องนั้น
ก็จะมี
ต้อง
ใช่ไหม
เฟอร์นิเจอร์เขามีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ต้องถ่ายไปเลย
มีเฟอร์นิเจอร์ให้ค่ะ
ก็ได้
โอ้
ก็เหมือนเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ
คือ หลังอื่นไม่ต้องดูแล้วครับ ถ้าจะเอาเอาหลังนี้เดี๋ยวก็คุยกับคุณอ้อมผมแค่บอกว่ามันผิดแค่สระน้ำอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
มันไม่ต้องย้ายแต่ว่ามันมัน
ก็หลังนี้ถ้า
โอ้แต่มัน
แก้ได้
ไม่เอาก็เสาร์อาทิตย์
กว้างมากเลยเนาะ
มันใช้เคส
หน้าติดต่อมาขายนะคะ
ตั้งแต่ขายบ้านมาไม่เคยเจอกล้องเยอะขนาดนี้เลย
ทำไมเขา
พี่เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
อันนี้ยูทูบเบอร์ห้าแสนกว่าคนนะห้าแสนวิว
คนติดตามอ่ะเขาจะได้มี
เอ้ยแล้วทำไมเขาไม่ขายหลังนี้อ่ะไม่เข้าใจ
ห้องนอนก็ได้เป็นออฟฟิศก็ได้แล้วแต่
มันเป็นหลังตัวอย่างไงอาจารย์ต้องขายทีหลังต้องเก็บไว้ขายหลังอื่นให้คนศึกษา
อ๋อต้องขายที่หลังเหรอ หลังนี้ดีสุดแต่ว่าหลัง
ถูกไหมคะ
หลังอื่น
เป็น
ขายได้เลยค่ะ
ขายค่ะ ถ้าขายได้ก็คือ
เป็นบ้านสร้างขายเลย
นี่จะเป็น
อ๋อเหรอคะเอาแล้ว
ใช่ค่ะ
หลังอื่นไม่ต้องดูแล้ว
บ้านตัวอย่างตัวอย่างคะ คะบ้านตัวอย่าง เราไม่มีบ้านตัวอย่างเราสร้างแล้วขายเลย
ใช่หลังนี้สร้างแล้วขายเลย
เอาแล้วคนอื่นตอนแรกซื้อดูที่ไหน
มีโรงจอดรถด้วยกว้าง
มันผิด เดี๋ยวเรานั่งคุยกันตรงนี้แหละนั่งสักแป๊บนึง
สวัสดีพวกลูกศิษย์อาจารย์นะครับผมสวัสดีพี่พีดีสวัส
แต่คือไม่เอาเหรอ
ดีกลุ่มซีซีนะกันด้วยครับผมสวัสดี FC ทุกคนนะครับ
เพิ่งเปิดปีนี้เองค่ะเพิ่งสร้างค่ะก็มีค่ะที่
เพิ่งต่อยอะ
โดนละ
เนี่ยค่ะแล้วก็มีอีก
แค่ต่อย
โดนเต้นใจ
ใช่ค่ะแล้วก็มีท้าย
เออคุณแตน
แล้วครับผม
ท้ายท้ายอะค่ะ
อืม
อ๋อแล้วแล้วยังมีหลังที่
เอาใบอันนี้มาให้ใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะหลังถัดไปจะใหญ่กว่า
อ๋อ ได้ไม่เอาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดู มาแล้วอยากให้พวกนี้ถ่ายเผื่อ
แต่แพงกว่าใช่ไหม
เอ่อสี่สี่ล้านสองก็แพงกว่ากันแค่สามแสนเท่านั้นค่ะ
ขายคนอื่นได้ได้ไหมคะ ขออนุญาตเถอะค่ะ ได้ คุณจะให้ดูหลังอื่นเผื่อฝากขายต่าง
หลังไหนไปนะ
หลังนี้
ประเทศเอ่อพัน
อ๋อถัดกันไปหน่อยนึง
ใช่ค่ะหลังนี้จะใหญ่กว่า หลังนี้เป็น 80 ตารางวา
อันนี้
สามแสนเอง
ห่างกันแค่สามแสนค่ะ
เจ็ดสิบสอง
ถ้าให้ไม่ตามมองหลังนี้มันก็จะคุ้มมากกว่า แล้ว layer ข้างในเนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า
แล้วส่วนกลางนี่เดือนเท่าไหร่
มันจะดูกว้างกว่ากันค่ะ แล้วก็ห้องนอนเอ่อห้องห้องนอนใหญ่
อ๋อ มันไม่มีรปภ
อ่าอ่า
ใหญ่กว่า
นะครับ
ก็จอดรถได้สองคัน
แต่งมาแล้วอ๋อ
อ๋อไม่มีส่วนกลางทางมีด่าน
ข้างในเล